วันนี้คุณวิชชี่จะมาให้เพื่อนๆลองพิสูจน์ กับคำว่าไม่เที่ยง คำว่าไม่เที่ยงของของของพุทธะเนี่ยหมายถึง การที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โดยเฉพาะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่คุณวิชชี่จะขอให้ทุกคนเนี่ยลองพิสูจน์ด้วย สิ่งที่เราผ่านไอ้ประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยถ้าตาก็คือภาพที่เราเห็นเนี่ย มันจริงหรือเปล่าใช่ไหม หูที่เราได้ยินเนี่ยเสียงเนี่ย เสียงที่เราได้ยินได้ยินทางหูเนี่ย มันเป็นเสียงที่ มันเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่า ทั้งกลิ่นทางจมูกหรือทั้งกายสัมผัสอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ย มันมีงานวิจัยที่อเมริกานะว่า พยานที่เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอุบัติเหตุที่สี่แยกเนี่ยสิบคนเนี่ยก็ให้การสิบอย่างคืออะไรก็คือแปลว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย มันต่างกันหมดเลยสิบอย่างนี่ไงแสดงว่าความไม่เที่ยงของทางตาใช่ไหมหรือหูเสียงเนี่ยบางทีเพื่อนๆเคยไหมไปข้างนอกแล้วเราได้ยินเสียง เหมือนกับเป็นเสียงคล้ายๆกับเสียงของเพื่อนเราอะแต่พอเราหันไปเอามันไม่ใช่เป็นคนที่เขามีเสียงคล้ายๆเพื่อนเรา หรือกลิ่นก็ตามบางทีเราไปดมกลิ่นอาหารจานนี้เราคิดว่าอ่ะมีส่วนผสมของตะไคร้หรืออะไรเนี่ยเอาเข้าจริงๆไปถามเขาบอกไม่ใช่ เนี่ยแหละเพื่อนๆเราแน่ใจหรือว่าสิ่งที่เรา ผ่านทางประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยมันเป็นของจริง ดังนั้น